คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเท่านั้น ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
งานร่วมบุญมาวงเล็บหอขังดังเหมือนจวดและกระจาด นางสาวอรุณโลกนาชินนางนิ่มนวลกระดูกเด็กนางจอยกระดูกเด็ก แล้วก็ได้ผู้ได้คนปียพรเฟื่องฟ้าบุญพบอุมาพรจะให้พ่ออ่านคือว่าสั่ง พ่อรวดเอาได้โชคหมันทำกันเอา เอามารับประกันน้ำกันเรื่องบ้านเมื่อคู่ ท่านบอกช่วยกันบ้านเมื่อคู่เรียบร้อยแล้ว เยี่ยม
ครับ
เราต้องออกช่วยกันนะเนาะ
ครับ
บ้านแม่คู่จังเสียว่าถือยึดเข้าใจบอก
ครับปู่
มันก็ต้องออกช่วยกันทันตัวบ่ออกช่วยกันมันก็ถือยึดทันตัว การร่อออกช่วยกันร่อมันก็บ้านแม่คู่จังได้ก็ได้ขึ้นจังได้ก็ได้ขึ้นนะบ่เรื่อง
ครับปู่
อ้าวขอให้ทีมงานขอช้างดำเหมือนมือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกๆคนนะลูกนะออกช่วยกันเด้อบ้านแม่คู่นั่นละ บ่ได้บอกหยังงานก็ ม่วนอยู่บ่ปล่อยเลยหลายเลย
ครับปู่
คือข้างว่ามาเลย
สาธุสาธุครับ
ขนาดข้างว่าก็ยังห้องตายไว้ว่าเลย คือพอจะห้องหลายเสียงนี่คือบ่ถึงมาคู่อ่ะ มันบ่ได้เกี่ยวพ่อเสียงพ่อห้องหมายความว่าเสียงมาคู่กันเนี่ยเสียงกูจ่าได้หนึ่งเรื่อง
ครับ
แม่นบ่เรื่อง
แม่นอยู่ครับ
มาคู่มาถึงห้องแห้งคือพอ นายสุภาชาติพรหมบุตรหรือ นายแขกบ่
ครับ
โอ้ยทำพ่อเป็นคุณนะแม่
<laughs>
เสียงแขกจานแขกเลยเอ็นนะ
เปลี่ยนแขก
กับนอขอกุณวราว่องกับป่าค่ะชมทางบุญกับอีหยังนอขอพ่อนจะรัดบ่ ผู้พ่อนจะรัดบ่มือขระอูฮือขับพ่อน
สุพรจ้ะ
แล้วก็หยอดกระปุก16กับป่าเป้ว่าจะพูดได้เป็นว่าป่าพอ
อืม
คือแค่ว่าป่าเป้
ลูกเอิ้นเพิ่นไป
โอ้ยเจ้าของเออแค่ป่าเป้โอ้ยคือว่าพอป่าน้ำมาค่ะ คนรุ่นพ่อสิพ่อป่าจังไง กับว่านั่งเป้ไปเลยเขาว่า คือว่าป่าจังว่าไม่เป็นแม่ป่าปูจะเถื่อ ป่าปูไม่ใช่นะลูกนะ ป่าเป้ว่าฉัน นั่งนักว่าพึ่งว่าฉันก็เรียกป่าเป้ถ้าผัวนี่คือว่าจังไง คือรักคือว่าคือผมจังไง เฮ้ยเฮ้ยคือว่าคือจังไง ห้าเขียนคือผัวเฮ้ยว่าฉันมาถวายครูแต่ครูแต่น้องเฮ้ยว่ะ คือว่าจังคือว่าเรื่อง ยังไงเนาะ จะควักจังไงก็คือเขียนจังขัน ห้าดาวผัวจังขันคือจัง เอา ให้มือโคกมือราบมือโคกมือมันหึงๆแล้วก็รวย16 บาท อันนี้16 บาทเด้อเอาใช้ไว้16 16ทดไว้16แล้วก็16นะครับ
ครับปู่
อันนี้นางอาทิตยายะลือเอมือร่วมกับคุ้มทางบูกับพ่อ1,000 บาทติ๊บปูตา200 หยอดกระปุก16มาแล้ว16เริ่มมาอีกแล้ว
ครับปู่
ปู่จ๋าวันนี้ครบรอบวันแต่งงาน16 ปี แห่งความหลังน่ะยังว่าเรื่อง
ครับ
แห่งว่าเรื่องตรงว่าเรื่อง16 ปีเลยน่ะ
ตรงครับ
โทรมาเอื้องมาตรงคักตรงเนี่ยอยากขอเอื้องเนาะ อยากขอทุ่มค่ากับเขาคือแต่งงานกันว่ามึงนั่นคือเขาคือ จะออกไปเดทว่าใช่
ครับ อันใด
ไปใช้กระบอกพ่อเนาะอยู่เนาะ หน่อยครับปู่ ขอบคุณ ขอบพระคุณเจ้าค่ะปู่ว่าฉันเริ่ม
เที่ยงแล้วบ่ ครับปู่
เดทเขาแปลว่าไงเริ่มไปออกเดท
โอ้ออกเดทไปนั่งคุยกันแม่ปู่2ต่อ2
โอ้
นัดพบ
เขาว่าจังสันเริ่ม
ปู่นัดพบครับ
ครับ
โอ้หาคนมาหาพ่อพ่อก็จะออกเดทว่า
ครับ ครับปู่ปู่ก็สั่งแม่ครูว่าออกเดท
ป้าไปจังสันว่าพระถามไม่ว่าเริ่ม
ครับปู่
เขาเอิ้นออกเดทป้าจะไปเดทหน่อยครับปู่ว่าแค่
ครับ
เดทไปว่างั้นพ่อ ก็ปวดหัวอย่ามันมาถามเรื่องอย่ามันพ่อโตค่ะโอ้เขาไปออกเดทหมายความว่าของคนบอก
ครับปู่ ครับปู่
โอ้ผู้ใดหาพระเขาให้พ่อเขาก็เทออกเดท โอ้จ่ายออกเดทสามคนนะพ่อเอื้อม
บ่ได้ปู่
ไม่ได้ครับไม่ได้
โอ้ พ่อตกข่าวเนาะบอกว่า อีนางเอ็มมี่ครบรอบ16 ปี16 ปีกับแห่งความหลังเนาะเนาะ ตั้งแต่ยังน้ำกันมันถนอมท้องมา บาดนี้โต๊ะข้าวเฉา โอ้ยเรื่องมันโต๊ะข้าวเฉาเราบ่เรื่อง
ครับ
เอาก็คือได้โต๊ะข้าวเฉาแล้วเด้อโต๊ะข้าวโชคครับ อ้าว16 ปีแห่งความรักพ่อก็จะให้พอเนาะให้อีนางเอ็มมี่มีความสุขมากๆออกเดือด ค่าออกเดือดจักบาทแล้วลูกมันมือค่าออกเดือดมาลูก16คือเก่า มือโคกมือราบมือโคกมือไม้เอาอีนางน้อยไข่ไปคือ6น่ะคือว่าคือมันตรงหรือพ่อไม่ได้เบิ่งเรื่อง
ครับปู่
คือว่าพ่อเบิ่งแล้วจะมาว่าไม่ใช่นะเรื่อง มันบ่ใช่มันเป็นยังมันจะตรงขนาดนี้คนยังแต่งกันครบรอบ16 ปีปกติคนเขาไม่นับกันนะ เอาเรื่องเอาเรื่องเรื่อง
ครับปู่
เรื่อง
ครับ
เอากับเมื่อนี่จะปีเรื่อง
ยี่25 ปีปู่
แมงบ่เรื่องออกเดทจะเทื่อบ่เรื่อง
ครับ บ่ครับ
โอ้ยลืมกันยังเดาคือกันอะไรลืมแล้วเบาแล้วบอก จำว่าลืม อันนี้ ของใครเครียดบักเอ๋เคแล้วรวยปัทมาวาไรตี้นะลูกเนาะ
ครับ ครับ
สะสมข้างบุญกับอีพ่อไปตลอดนะพ่อนะว่าขันเอามือโขกมือรับมือโขกมือม้านะลูกนะถึงเวลาพ่อก็จะให้ไปออกเด็กนะลูกนะ
<laughs>
แค่บอกเอ๋ก็นักปัทมาจะโดดนะเด้อว่าขันเอ้าขั้นเข่าแล้วเขาไม่ให้ออกเด็กว่าเรื่อง
อายุหลายแล้วพ่อเอ้ย
ออกได้คือเก่าครับ
<laughs>
ออกได้เก่าละปู
ว่าจะใจมันทางมากมันบ่เรื่อง
ครับ
เอาจังคือพ่อสิสั่งเรื่องให้จักร่ำเอาพ่อแค่บักเอ๋ พาอีนักปัทมาไปออกดี คือว่าถือร่องแพ้บ่เนาะ ว้าวมามัวไปไหนคือเรื่อง
ครับปู
เอาค่ะ
ไม่
เรื่องคือไปว่าเรื่องมือนี่พ่อถือชง
ถือลองแพ้ละปูถือลอยแพ้
พ่อถือชงไป เขาเอิ่นว่าร่องแพ้เขาก็เอิ่นว่าร่อยแพ้เด้อ
ครับ
ไปร่องแพ้ว่าเรื่องพ่อถือชงให้ออกดี คนรักเท่าไหร่รู้จักไหมบักเชื่อเออมุ่งนั่นอะไรจะไปก็ไปคนละ16คือเก่า
คนเท่าไหร่ครับ 16คือเก่า
นะลูกนะคนละ16มือโชคมือราบมือโชคมือไม้ข้างขันตัวอืม
สาธุสาธุครับ
ครับปู
แตงโมค่ะปู
มือเงาเบาไม่เปิดเปิดนะอืม
ครับ
แตงโมเอ๋ยวันนี้
ค่ะปู่
ว่างจะไปออกเดทไหม
<laughs> ขอให้ออกเดท
จ้าปู่
ถ้าว่างก็ไปกับยืมนะพ่อไม่ให้เสียตังค์หรอก
ขอให้ออกเดท
พ่อไม่ให้เสียตังค์พ่อจะออกให้คนละ16 16ใครจะไปจองคิวด่วนนะลูกนะ
สาธุค่ะปู่ จ้าปู่
ครับปู
เขาเริ่มไปเชียงเรื่อยไป
เริ่มแต่เที่ยงติปู
แม่ง ขั้นคำมากคนเต็มเอาใจไว้เงินอะไรเรื่องเด้อไป
ครับปู
เฮ็ดหยังแล้วกับไพ่อึ้งนั่งแต่โม่ไปออกเดือดเลย
ครับปู
อันนี้
ลูกค่ะปู
นั่งว่าจะไปออกเดทกับผู้ใดบ้าง ก็ไปนุ่งผมยาวว่ากับผ้าขวางเท่านั้นล่ะโอ้ เท่าเธอพอพวกไปน้ำหรอกว่าทำ นั่งนั่งมาไปดีแล้วมาเฝ้าหอให้พ่ออยู่นี่แหละ
เจ้าค่ะ
วันนี้พ่อทุกใครจะไปออกเดทเหมือนกัน พ่อไปออกกับผู้ใดกับอึ้งนั่งนักค้าขายเลย อึ้งนั่งนักค้าขายเลยว่ามือผัวหรอกหรือ แสดงว่ามันออกกับพ่อได้ตัวกัน ไปออกเดทน่ะเริ่ม
ครับปู
แต่ว่ามันถึงเข้าง่ายๆเลยเริ่ม ไปน้ำกันถึงน้ำมันบ่ทัน
ครับปู
มันชนแก้วบาดแล้วมันหายปุ๊บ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 
ถึงเที่ยงไม่ทันแล้วมาตอนนี้มาที่ทำไหว
พ่อกับนางบอก นั่งมัน กินถึงมันชัดแก่ น้ำแข็งเป็นถังเหมือนมาเริ่ม
ครับปู
มันเอาอีหยังกินเขาอ่ะของพ่อบ่ใช่แข็งเริ่ม ของพ่อเพี้ยวนะเริ่ม
ของปูเพียวเลยติปู
เพี้ยวคือไปออกเด็กเพี้ยวทุกคนเรื่อง
<laughs>
โอ้ยมามวนไปหนากันเนาะยืม
ครับปู่
เว้าแล้วก็มวนยืมเนาะผ้าใช้ออกเดือดเนาะ
ครับปู่
มันออกหลายคนบ่ได้มันบ่ยืมมันต้องออกสองคน
จ้ะปู่
ครับปู่
ปู่ไปล่องแพด้วยครับ
พ่อถือไปกับเขาแล้วเนาะ ไปกับบุกกับหลานเขาว่าออกออกเดชบ่ยืม
ครับ
ขั้นไปกับบุกกับหลานเขาเอิ้นออกเดชบ่
บ่ครับ
บ่
ครับ
ต้องไปกับกิ๊กบ่ยืม
<laughs>
ตาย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 อีลูกงานสมบูรณ์พอ ตายเรียกตายเรียกคือไปหาน้องเนาะมึงเด้อ โอ้ยเครียดถือคิวบ่น้องบ่ายออกเดชมึงเด้อโอ้ไปน้ำกันจังหวัดหลวงเลยเขาบอกว่าออกเดชก็คือ เขาเมื่อจะช่วงพ่อปะพ่อไปกินจิ้มจุว่าแข่งเขาว่า ป้าพ่อไปจุว่าแข่งไปกินช่วยห่างว่าแข่ง แต่ว่าผู้สาวพอมันสิเข้าใจว่าอะไรยืมเข้ามาออกเดือดนะ มันก็จะรุนเขี้ยวหมากมายืม
ครับปู่
ต้องหาดไปน้ำขัง แต่ว่าขั้นไปน้ำอีนั่งนะค่ะกับเมื่อคู่มันผ่านบ่พาไปมองเท่าๆนั่นกันได้ยืม
ครับ
มันก็จะ
<laughs>
เยี่ยมเยี่ยมดูหนาไว้ชื่อความได้เยี่ยม
ครับปู่
โอ้ยพ่ออยากให้เยี่ยมไปคือนี่เว้ย
<laughs>
อันผู้ขาวเก่งมาเยี่ยม
ครับปู่
เขาใช้คือจังอีหนังเนาะ คือจัง หุ่นยนต์อย่างมาเยี่ยม
ครับ
อันคงฮัดฮัดขึ้นมา
เออ
มันเปิดคือปองเมื่อนกับมือเยี่ยม
ครับปู่
คือดำดำแค่คือดำดำเยี่ยม แต่ว่ามองนะมันดันขึ้นขึ้นสูงมาเยี่ยม
ครับ
พ่อเราอยากเอาที่ไปให้เขา
<laughs>
อ้าวเป็นคู่เท่าแน่ว่าฉัน คือให้ง่ายไปคือว่า เอิ้นก็ได้เขาว่า ยิ้ม
ครับปู่
น้องๆมาดึงให้ป้าหน่อยกูเรียกยิ้ม ไม่เป็นไรกับชนแก้วผัดวายก็คือเรียกว่าม้วนม้วน แต่ว่าข้าจะไปออกเดือด แต่ว่ากลับขึ้นภูเขาพอมันไม่ใช่คือรุ่มเขี่ยวหมากมาเริ่ม
ครับปู่
มันบ่เข้าใจเนาะ
ครับ
ต้องบอกเขาว่ารุ่มมันบ่เริ่ม
ครับปู่
เอาเขาจะมาจับพ่อมาอะไรเริ่มโอ้ ผักคุณเงาเริ่มบ่
ครับ
นี่แหละ พ่อก็เลยไปคบกับผู้เฒ่าเริ่ม พ่อให้เขาออกข่าวมาเริ่ม
ครับปู่
17อันตราย
17อันตรายติปู่
อายุ17อันตรายบอกใช้อย่างเอ็ดเด็ดขาด นะบอกใช้เองนะ
บ่ต้องโม้เลยปู่
ว่าได้เรื่อง
<laughs> บ่ต้องโม้ครับ
โอ้ฮักตามเคยเลยเรื่อง ว่าถือไปออกเด็กก็เด็ก17บ่คือ สงสัยก็ได้เด็ก90ถ้า90ผ่านดูเรื่อง
90พันติปู่
แต่ว่าอนุรักษ์ของเก่าน่ะนะ คือเก่าคือ
10 17อันตรายติปู่
เกิดอันตรายแต่ว่าเขียนบอกเอ๋นี่ว่าอันตรายนี่
บ่อันตราย
ยังปัทมาเพราะว่าอายุมันเกินแล้วเนาะ
ครับ
มันว่ามัน17เนี่ย ยังปัทมามันอายุเก่าคือแบบว่ามัน รุ่นนี้เขาบอกว่าระวัง ระวังให้ดีนะ เขาจะถือว่าทำลายวัตถุโบราณ เยี่ยม
ครับ
ชื่อทำได้อยู่ได้เยี่ยมบาน
ครับปู
เก้าคลิปก็อันตรายเยี่ยม
เขาชิมจะได้ติปู
หัวมันคือจังโคมหยาโคบข้าแท้โคบคน โคบรุ่น ได้เดี๋ยวอะไรจะปลอดภัยหรือ มันอีหยังมาของแข้งของขาอยู่ คลิป6ปลอดภัยนะไม่ คลิป7ก็ไม่ผ่าน มือติภาวะ คลิป8เนี่ยพอคลิป8เนี่ยพอไม่ผ่านคลิป9เนี่ยพอคลิป9ผ่านพอคลิป9ผ่านเยี่ยม
19ผ่านติปู
ขาบลูกขาบดอกได้เยี่ยมคลิป9ผ่านได้เยี่ยม
ครับ
ฟันท่งไปเยี่ยมฟันท่งเลยคลิป9เยี่ยม
19ผ่านเน้นบ่ปู
บอกแค่ จานนุ่มพอถูก เจ้าต้องไปลงนรกขุมที่18แล้วก็17ด้วยคลิปเก่าว่าจะเกี่ยว มันบอกว่าจะเกี่ยวบอกแค่อื่นไม่อีนางขาปากมันดูเลย คลิปเก่าเรื่องผ่าน
ครับ 19ผ่าน
คลิปเก้าพ่อว่าผ่านแท้แน่นอนนะ
ครับ
เพราะว่าคลิปเก่าเนี่ยคือเดี๋ยวผ่าน มันเกี่ยวโยงกับมหาเจดีย์19ยอดไง
ครับปู
ลูกร้านจังจะได้ขึ้นได้สั่งแล้วลูกเด้อ ขั้นคลิปเกตนี่ติดคุกนะลูกนะ บ่ผ่านยืมจากร่องบ่ยืม
บ่ครับ
แต่ว่าคือเรื่องนะยืม
ครับปู
ได้ไปยืมนะ
ครับ
ได้ไปยืมนะ คลิป6นี่ยืม ยังอันตรายนะยืม
16แห่งอันตราย
ไม่คลิป8ไม่ได้เลย คลิป9ตกลง ความยืมจะได้ตกลงหรอกยืม
ครับปู
ขั้นพอโอเคมันคือได้ตกลง
ครับ
เนาะ
ครับปู
คลิปเก่าตกลงมายืม
ตกลงครับ
เนาะคลิปเก่าตกลงเนาะ
ครับ
แต่มันออกช้างคลิปไงยืม
แต่มันออก30ก็เอา
ออกสามเลย
แต่พอโอเคไหม แต่พอว่าตกลงไหม
ครับ
มันเปลี่ยนไม่ได้คำบอกคำจากคนคือมันย้ำอันเก่าถึงได้ออกเดือดทั้งวันอย่างนี้ แต่ประชาไปเที่ยวกันก็ยังออกดี
ปูบอกยิบไปยิบ17มันจะได้ออกเดทว่ากันปู
คือเกิดบ่ลืม
ครับ
รางวัลอื่นมาลืม มันคนละรางวัล เก่ายังว่า
ครับปู
มันบ่เกี่ยวกันเลยล่ะ มันออกหลายรางวัลบ่เมืองบ่ลืม
ครับปู
หาลืมได้รางวัลที่หาเฮ็ดจังได๋ล่ะลืม
สาธุสาธุปู
รางวัลที่หาก็คือบ่พอได้ออกเด็กคือบ่ลืม
ได้อยู่ครับ
เนาะจังซั่นแล้วเนาะ นางนักน้อยขอให้มือโคกมือรับมือโคกมือไม้รอออกเดทกับพ่อก็ได้ ไปร่างขวดนะ น้องลืมเนาะ
ครับปู่
ทางนี้เนาะ อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องบักเขือเอกหรือ จานงมมาทูดเอกโอ้ ข้อมันเข็ดเข้าไป
เศร้าแล้วครับปู่
หาข้ออะไรเนี่ยบอกเรื่อง บักเขือเอกนะ
ได้แล้วครับ
พ่อบอกแล้วพ่อบอกเรื่อง จานงมมาทูดมาพูดแล้วมาเรื่องเบื่อกูว่าค่ะ โอ้บอกกันนี่ตาเบื่อเบื่อข้อมันต้องเบื่อนะว่าค่ะพ่อ ทำไมมันเรียนเบื่อข้าคุณเรียกเพื่อว่า ข้าไม่คือขนาดนั้น ข้าดูคุณนี่เพิ่นว่าบ่คือให้ ว่ารอคือการมาถูกตัวจริง ว่าใช่เรื่อง
ครับปู่
ทั้งเราทั้งเหี้ยมคุณเรียกเพิ่นว่า เมื่อฉะนั้น เจ้าต้องถูกลงโทษ เจ้าถูก หักคอจะมาคือหักป๊อกตายว่ากูปวดคอแล้วว่าไปเมื่อวานเข้าแล้ว
ครับปู่
เข้าแล้วคนหัวว่ากัน โอ้แต่มันคือเป็นบ้าแล้วเนาะ
เพิ่นยิ้มใส่ความปู่
หัวแล้วใจดีแล้วหูจักแล้วว่าผู้ใดโอ้เขามาแสดงหนังบอกว่าค่ะ โอ้ยก็บ่บอกแค่ชื่อแรกว่าค่ะ ก็ว่าผู้ใดมาอยู่ครึ่งบึ้งหรือครึ่งหนึ่งว่าค่ะมาแอบแฝงบอก มันยังมีข่าวเรื่อยอยู่ว่า มันมีคนตรงตุนเขาว่า มันว่าเรื่อง
ครับปู่
มันมือเขาเอื่นอีหยังเรื่องรู้ไงอีหยังในเครื่องน่ะ
โอ้
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ปู่
เขาว่ามันแก่งข้อเช่นเตอฉันได้เห็นว่าเครื่องอื่น เพราะว่าเขาว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมมาเรื่อยนะเรื่อง
ครับปู่
คือหลอกลวงไปเรื่อย เขาว่ามันบอกคือแก่งข้อเช่นเตอ เขาก็เลยว่าโอ้บอกกันนี่เบิ่งดีๆเด้อว่าค่ะ มันมาอยู่เฮ็ดหยังคือมึงแสดงว่ามันมาแอบแฝงมันถึงมาแย่งเมืองนรกบอก น้องเรื่อง
ครับปู่
เพื่อกระทุงไขขันตัว บอกแค่ก็ได้เรียนเปิดคือถูกชุดเก่าอย่างนี้ มันก็ได้ช่วงได้เท่าไหร่เรื่อง
ครับปู่
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะลูกนะ ข้าพูดได้ร่องไปบึงเนาะว่าจะจริงหรือไม่จริง อ้าวนางสมคิดมาราพร้อมกับนางชิ้นชัยพรหมบุตรนางเรนูนางเพลงคือนางสมควรตองผมนางสมควรตองว่าแต่ควรตองคือแต่ว่าไม่สมเลยเรื่อง
ครับปู่
อันนี้นางมารินางขวัญนภานางแสงเดือนให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆทุกๆคนนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้คือใคร อันนี้การงมมาทูตมันเปลี่ยนคือใหม่ก็บอกเลย เขาคือพวกอย่างมันเหมือนเมืองนรกเหมือนนอกบ้านมันบ่ได้แอบแฝงมันบ่ได้เปิดแกงข้อเช่นตื้อ แต่มันเป็นข้อหวย ถ้าบอกไม่ถูกเจ้าต้องตกนรกนะบอกแค่เอง แต่เบิ่งเด้อ เขาถึงลงโทษบอกแค่อื่นว่ะ ฐานะบอกหวยไม่ถูกเจ้าต้องลงนรกคุมที่19เขาถือทางไม้ที่อื่นว่ะ นายเอกชัยพวงหูงานนางวิไลวันกล่องก่อยค่ะคุ้มข้างวงกับองค์ปู่และแม่ครูค่ะ ให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้เคียวขาดปลอดภัย นะบอกแค่อื่นได้อีนางกล่องก่อยนะ อย่าให้เขาให้ลงคุ้มที่19เด้อ เด้อ19เด้อบอกแค่อื่นเด้อ
ครับปู
คำว่าอย่าลงจัดไป จัดไปให้ถูกต้องไม่เป็นไรเบาง่วงหัวมวยคือเราเดิม
ครับปู
ก็ไปหาคือเรื่อง คนเราเกิดมาเนาะไม่นานเกินร้อยไม่เกิน109 ปีเนาะว่าเกิน109 ปีก็เรียกชะโม่เด้อเรื่อง
ครับ
คนเฮาเฝ้าช่างถ้าคงช่างวนไปเรื่อยๆนะลูกนะ ทุกคืนทุกอย่างก็คือดีขึ้นแล้ว หวยนะเรื่อง
ครับ
มันเป็นความฝันส่วนบุคคลคุณน่ะ ความฝันก็เป็นส่วนบุคคลเรื่อง
ครับปู
โชคไขมันแข่งกันว่ามือได้เนาะ มันเปิดกันค่ะ น้ำมะพร้าวก็หอมหวานวันนี้ ถามว่าลูกหลานจะมือโชคมือรับมือโชคมือหมานมือ มาคั่วเร็วๆเดี๋ยวพอจะไปยึดรถกันดื้อเรียกทางเขาไว้อยู่ข้างล่าง คลิปเก่าไปยึดคลิปเก่าไปได้รำได้เอาโชคดีโชคมันร่ำรวย
สาธุสาธุปู
สาธุครับสาธุครับ
ค่ะแนวทางเนาะค่ะแนวทาง สำหรับที่ปู่ให้มื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้ค่ะปู่เราจะย้ำอยู่ก็จะมีอยู่ค่ะ98 97 17 16 70 90เนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางของหวยรัฐบาลวันที่30ค่ะธันวาคมเนาะค่ะจะมีอยู่72 570แล้วก็30แล้วก็19คือเก่าค่ะเราก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะสำหรับแนวทางของปู่ตาเราค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่าน ทุกทุกคนเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายค่ะที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะให้โชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ